อ่ะดาด้า
<laughs>
หอมแก้มเลย
เดี๋ยวเล่น
หอมแก้มเลย
หอมได้ไหม ได้เหรอ
ได้ได้ได้
หอมได้
หอมหน่อยนะลูกนะ
พาน้องสาวมาเที่ยว
เอาละครับโอ้หนึ่งจุ๊บแล้วนะฮะโอ้โ
น้องสาวค่ะ พี่สาว
พี่สาวกับ
ห
เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปที่กล้องพี่มานานะคะ
สาว
อ่ะหอมแก้มเลยหอมแก้มเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้นะฮะ
ว่า
อ่าจุ๊บอีกหนึ่งครั้งนะฮะโอ้โห
ว่า เป็นเด็กดีนะ พ่อกลับวันนี้เหรอ
ก็จะแล้วแต่คุณธนบดีอยู่ครับ
อืม
เป็นเด็กดีนะไม่ดื้อนะลูกนะ
ครับ
เมื่อคืนนอนเยอะอยู่ใช่ไหม อ่ะหนูหนูเอาตังค์ให้น้อง
นี
รับขวัญน้อง
่
งวงน้องนิ่มมาก
นี่ฮะ
นี่นี่นี่พี่ดีมให้พี่ดีมให้ไอ้ยาจับยัง
ครับ
อ่าขอบคุณพี่ดีครับก่อนเร็วครับก่อน
จับหน่อยสิจับหน่อยสิจับมือหน่อย
ขอบคุณครับ
ครับ
จับมือหน่อย
ก่อน
ครับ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 
จับมือหน่อยจับมือหน่อยเออเห็นไหมงวงนิ่มเห็นไหมไม่น่ากลัวช้างน่ารัก
เอ๊ะให้แม่จับมือหน่อยลูก
ช้างน่ารักเนาะ นะลูกเนาะ
ดาด้าบอกว่าอยากโดนดีดแบบเมื่อวานทำไงดี
ไม่ เราเห็นคลิปแล้วเราต้องอยู่ขาหน้า
คลิปน่ารักมากเนาะ
อ๋อ
เนาะ
เออ
น่ารักมากก็ได้นั่ง
เนาะ
เพราะว่าจะได้มีเงินล้าน
เป็นเด็กดีเนาะ
ดาด้าบอก <laughs> จะได้โชคดี
เป็นเด็กดีนะลูกนะ
เออ
ไม่ดื้อกับพ่อต้อยกับแม่พานะรู้ไหม นอนเยอะๆรู้เปล่า ไม่สนใจแล้วกินหญ้าอย่างเดียว
นี
บายบายบาย่บายบายบายก่อนเดี๋ยวแม่จะกลับแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่จะกลับแล้วเอาบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
บายบายพี่ดีหมด
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเอาเอาเอา
โอ้เนี่ยตัวนิ่มเหมือนกันโอ้
เพชรเพชรเพชรยืนดีๆไหมลูกขาตึงขาตึง
นั่น พ่อเอกหรือเปล่าเนี่ย นะ นะ
นี่ฮะ
เองเตรียมจะถีบแม่เหรอเอาขาหน้ามาเตรียมจะถีบแม่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ ไหน โอ้พอดีเขาเล่นจังหวะอยู่ เพชรเพชรมานี่ก่อน โอ้ตึงลูก
จะนอนละจะนอนละ โอ้น่ะน่ะน่ะ
อ้าวเอาเล่นแล้ว ตัวเร็วตัวเร็ว
เป็นเด็กดี
นี่ช้างน้อยนะครับ
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกับดาด้าแล้วนะฮะ
เป็นเด็กดี เออไปได้แล้ว เป็นบอกไปได้แล้ว
กลับแล้วนะครับ
มีห้าวขนาดเลย
ดาด้า ครับดาด้าซื้อแหวนนะครับแหวน แหวนงาช้างเนาะ นี่ใส่นิ้วนางข้างซ้ายด้วยนะฮะ
ไม่มีใครให้เราต้องให้ตัวเอง
นี่นะฮะ
แน่น
อ๋ออันนี้แม่ดาด้าอะไรนะโคตรอะไร
ดาด้าโคตรโชคดี
อ๋อนั่น
ดาด้าโคตรโชคดีนะครับวันนี้นะครับเดินทาง
อะไรก็ทำมาเพื่อเธอไม่มีทำ
ลงเครื่องมาเมื่อวานนี้เองนะ
ใช่หนูมาเมื่อวันเย็น
ลงเครื่องมาเมื่อวานสนามบินเมื่อวานนี้นะ
โอ้โห
เมื่อวานแม่นอนไหนคะ
นอนภูพัชระรีสอร์ทพ่อวีระ หนูจองไว้ตั้งแต่มกรานู้นผมไม่มีที่นอน
นะฮะ ดีครับนอนที่รีสอร์ทดีครับนอนที่นี่ร้อนนะฮะ
พอดีกับหนูทั้งสองวงเลย มันไม่มีพอดีสองวง
แอร์ไม่มีน้ำไม่ไหลด้วยเมื่อวาน
สู้นะหนูได้แล้วสอง
อุ้ยอุ้ยมันจะแน่นไปนะ
ไม่เอากำไรเลย
ใครอยากได้กำไรก็นี่ฮะกำไรงาช้าง
โอ้โห โอ้โหสมควรอยู่เพราะเป็นงาน
อันนี้จะเป็นหาง
อุ้ยพอดี ไม่ไม่เธอแค่แหวนพอเธออย่าเยอะ
ได้กำไรแล้วนะครับตอนนี้
เดี๋ยวกล้วยเดี๋ยวขับแป๊บนึงกล้วยขึ้นมาเพชร เดี๋ยวค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแม่ ค่ะ
กำไรสามพันห้านะครับ
แต่แม่จะกลับแล้ว
สี่
มา
นี่ใช่ไหมแม่
พันห้า
สี่พันห้าค่ะอันใหญ่ค่ะ
อ๋อสี่พันห้าบ่ โอ้อันใหญ่สี่พันห้าอ๋อ
อันใหญ่งางา แม่หนูต้องเป่าคาถาอะไรไหม
นะฮะ
ไม่ค่ะแม่เพราะว่าหนูเจิมมาจากหลวงพ่อแดงอยู่สุรินทร์
ไม่เนาะ โอ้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 จะนอนแล้ว
อ่ะ
ปลุกเสกมาอย่างดีเลยค่ะแม่ของอาอาจารย์ที่อยู่
ดาดาก็ช่วยอุดหนุนกำไรสี่พันห้านะครับ
อาจารย์ชื่อดังของสุรินทร์
หลวง ของสุรินทร์ที่อยู่สีขอค่ะแม่
ก็ ขอให้รักษาเรา
เพราะว่า
ดีๆแคล้วคลาดเฮงๆปังๆเพียง
ทุก ทุกสิ่งที่ที่ที่มาขายมาคือเจิมอย่างดีเลยจาก หลวงพ่อแดงค่ะแม่
อืม งั้นเรากลับไปหอมเก็บอ่าแก้มเพชรพันล้านอีกสักจุ๊บละ ซื้อสร้อยละ
ขอบคุณค่ะนะคะคุณแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นคนที่ร้อนเลยเหงื่อท่วมหน้า อย่าเพิ่งถ่ายดิยังไม่สวยอ่ะ
โอ้ เอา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 
เช็ดหน้าก่อน ฝนจะมาแล้วด้วย
อ๋อเอาข้าวโพดแทนนะครับ
โอ้ยดูพ่อดิพ่อเล่นสวย พี่มานาดูพ่อ
อ๋อ ก็โอเคอยู่นะ
เอาข้าวโพดสุกน่ะ
เออเอาเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวมาเอาน้ำมันนวดพี่มานาได้ไหม
อ๋อ
ขวดเดิมไหม
ขวดใหม่
ขวดใหม่
ใช่
คุณภาพเดิม
คุณภาพเดิม
ที่อยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเราไปด้วยกัน
ไปเลยเหรอ
<laughs>
ไปเลยเหรอแป๊บนึงหนูไหว
โอเคโอเคโอเคอ่าอย่าลืมนะ <laughs> เออเอานี่ฮะ ไหว้พ่อก่อนนะครับ อ่ะหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนแม่จะกลับแล้วให้จุ๊บจุ๊บก่อน
จะกินจะกิน เพชรจุ๊บกลับแล้วนะ กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ
นี่ครับบรรยากาศ เวลานี้เอาดันดันสามร้อยแล้วนะครับผม จุ๊บจุ๊บก่อนนะฮะเมื่อกี้ยังหลับตาอยู่เลยนะครับนอนนิ่งเลยนะครับตื่นมาปุ๊บก็ โอ้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมจุ๊บไหมเอาจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มก่อนนะจุ๊บครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เยอะจริงๆฮะ
บายบายเร็วบายบาย บาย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 เร็วบาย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  บายเร็ว
แม่แม่เริ่มทยอยกลับแล้วนะฮะ แต่น้องเพชรพันล้านยังอยู่อีกหนึ่งวันครับพรุ่งนี้ นะอยู่อีกหนึ่งวันเนาะ น่าจะกลับวันอังคารเห็นว่าอย่างนั้น วันอังคารตอนตีหนึ่งเห็นว่าอย่างนั้น อ๋อพรุ่งนี้อยู่อีกวันหนึ่งใช่ไหมกลับวันอังคารตอนตีหนึ่งเนาะ
แม่สาวก้าแล้วบ่ ครับครับเอาเดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวไปเจอกันที่เฮียนเด้อ
ครับครับเดี๋ยวบ้าน
อ๋อครับผมเดินทางปลอดภัยครับพี่ครับผม
ไปแล้วค่ะกลับแล้ว พ่อเอกขอกล้วยไปให้ลูกๆที่บ้านด้วยนะคะ
ครับเอา ห่อไปเลยครับผมกล้วยเยอะครับแม่แม่ซื้อไว้ ของพ่อเอกนะเอาไปให้ น้องที่บ้านนะครับ ส่วน ลุงต้อยก็น่าจะกลับวันอังคารตอนตีหนึ่งเห็นว่าอย่างนั้น อ๋อฮะ เออ
สงกรานต์ถึงจะกลับค่ะ
อ๋อสงกรานต์บ่
พ่อต่อยบอกสงกรานต์ถึงจะกลับ
อ๋อ
ครับดีครับ
ฮะว่างแล้วบ่ เอาว่างแล้วบ่ ไป โอ้ว่าได้ซื้ออยู่บ่
ยัง
สิบสองขวดก็ราคากันเองอยู่นะ อ๋อครับดาด้านะครับ เดี๋ยวเราไปรอที่บ้านนะครับ
ลูกหลาย
โอ้ทุกคนก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วนะ เออ เอ้า ยังจะขวดละยา ยานวดยังจะขวด
สิบเก้า สิบแปด
ยังสิบแปดขวดโอ้ยยังไม่มีคนมาซื้ออยู่บ่ โอ้ เฮ็ดจังไรละบาทดิสิหมด
รอแต่แอดมานานแหละ
มันเน่าสะก่อนบ่เหรอ โอ้ย อย่ามันเน่าดิพี่น้องไอ้ซอยซื้อนี่เด้อ ไปสิซื้อก็ได้ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ครับเอาไปสีดเอาไปท่าเอาไปนวดโอ้ย เฮ็ดจังไรละบาทดิงานใครเจ้าก็สิเลิกแล้วโอ้ยบ่มีคนถามเนี่ยบ่
บัว
อ้าว แม่ค้าหน้าคุ้นๆ
แม่ค้าอยู่นี่พี่ตอนนี้ให้คนนะ
นี่ อาแวะเถอะแม่คดีซื้อก็ได้ นี่ครับร้านร้านร้านเราอยู่ตรงนี้ฮะนี่ฮะ
อีหยัง อ๋อค่ะ
เอาเอาจิก
เมื่อกี้เห็นฝั่งนู้นไงแล้วหันไปเอาไม่เห็น
อ๋อย้ายไปย้ายมา ย้ายหลบแดด
เป็นเป็น
นะครับ
ไม่เห็นไม่เห็นก็เลย
กระต่าย
นี่
อันไปเอิ้นถึงตรงนู้นเลย
ครับผม
นึกว่าหายไปแล้วใช่ไหม
โอ้ขอบคุณดาด้ามากเลย
เปลี่ยนแพ็คเปลี่ยนแพ็กเกจแต่คุณภาพอันเดิมใช่ไหมคะ
ก็เย็นเหมือนเดิมลองทาดูได้ถูกใจค่อยซื้อนะไม่เป็นไรไม่บังคับกันจะเอาเป็นโหลก็ได้
สองสองก่อนค่ะ วันนี้สองก่อนนะคะ
อ๋อสองขวดเนาะโอ้ขอบคุณดาด้าเนี่ยลองทาดู
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะโอน
อะไรเรามีอะไรแจกอะฮะ
เออ
ไม่มี
เนี่ยลองทาดู
ไม่หนูเคยใช้แล้วใช้ด
เนี่ยเย็นๆเหมือนกัน
ี
นะครับเอาละครับขอบคุณแม่ดาด้านะครับ
สแกนหรือพร้อมเพย์คะ
อ่าพร้อมพร้อมเพย์ก็ได้ครับ
พร้อมเพย์เลยนะ
เออ นี่นะฮะ แม่ดาด้ารับไปสองขวดนะครับสองร้อย
ใช้ดีใช้ดีทุกคนอยากจะบอกว่าใช้ดีจริงๆดาด้าซื้อหลายรอบแล้ว
อ่ะราคา ราคาเท่ากันนะครับ ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นหน้าม้านะคะ ซื้อหลายรอบแล้วจริงๆ
ใช่แล้วนะครับ
ใช้ดีมาก โอนเงิน
ใช้ดีมากๆเลยนะฮะ
พร้อมเพย์
เอาทุเรียนไหมต้นละร้อย
ทุเรียน
มี
ไม่เอา
ขายต้นละร้อย
<laughs> ทุเรียนไม่เอา
อ๋อที่บ้านเออใช่ใช่ใช่เห็นอยู่ระยอง
เท่าไหร่นะพวกพี่หกร้อย
ใช่ครับหกร้อย
หกร้อย
ครับผม
ปึ๊บ อ้าวพร้อมเบอร์พร้อมเพย์ไม่ใส่
อ่า
เบอร์ค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
เจ็ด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 
เจ็ดโอ้โห
เลขเจ็ดสี่
เลขสวย
ครับเลขเจ็ดตองเจ็ด
ซื้อเอา
โอ้ เลขสวย เลขสวย
ใช่ครับผม
พี่นิคม
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
โอ้ขอบพระคุณดาด้าครับผมเดินทางปลอดภัยมากๆขอบคุณอ่า
ขอบคุณค่ะ อาลูกสาวถือลูก
ขอบคุณค่ะโอ้ยสาว
ขอบคุณมาก
โชคดีนะคะ กลับแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะมั่งมีสีสุขค่ะทุกคนมั่งมีสีสุข
ๆครับ ครับดาด้าเดินทางกลับแล้ว
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะสวัสดีค่ะมาซื้อข้าวโพดขาวข้าวเหนียวอุดหนุนหน่อย
ครับผม
วันวันนี้ของของงดนะ
อ่ะดาด้าเดินทางกลับแล้วนะครับ
ปลาย่างก็มี
เอาถ้วยกลับด้วยดาด้าเอาถ้วยกลับหรือยังถ้วย
ว่ายัง
อ่าเห็นเฮียเดบอกว่าถ้วยอะไรสัก
อ๋อเอามาแล้ว เอามาแล้ว
เอาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณที่อุดหนุนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กลับแล้วครับ
อ่ะนี่ฮะโอ้นะครับ ดาด้าเดินทางกลับแล้ว